มันเหมือนมีผู้ช่วยวิจัยติดตัวตลอดเวลา เรื่องที่ AI ช่วยให้เราสามารถทำงานอย่างมี efficiency มากขึ้น อันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่เถียงยาก
มันก็จริงครับ แต่ผมก็อยากโยนอีกมุมหนึ่งมาให้คิดครับ คือในทางจิตวิทยามันมีคำว่า cognitive offloading หรือการผลักภาระสมองนั่นแหละ คือพอเรารู้ว่ามีเครื่องมือจำแทน คิดแทน เราก็เลิกพยายามทำเอง เช่นตอนนี้ไม่มีใครจำเบอร์เพื่อนได้แล้วใช่ไหมครับ คำถามคือ ถ้าเราโยนให้ AI คิดตั้งแต่การหาข้อมูลยันการเขียนร่างแรก เราจะยังเก่งการคิดมีภาควิจารณ์อยู่ไหม ถ้าเราให้ AI สรุปรายงาน ห้าสิบ หน้ามา ให้เราอ่านแค่ สิบ bullet เราจะยังจับใจความอะไรเองเป็นไหม หรือเราจะชินกับการรอรับคำตอบจาก AI อย่างเดียว จนสมองเราไม่ค่อยได้ออกกำลังแล้ว แล้ววันหนึ่งเราอาจจะพบว่าเราคิดอะไรไม่ออก ตัดสินใจอะไรเองไม่เป็นอีกต่อไปสำหรับผมมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นครูเขาบ่นว่า พอให้นักเรียนใช้ ChatGPT ทำรายงาน เด็กบางคนก็แค่ copy paste เลย ไม่อ่าน ไม่เข้าใจเนื้อหาด้วยซ้ำ และจริงๆ ไม่นานมานี้ก็มีผลงานวิจัยจากมหาลัย เอ็ม ไอ ที ที่สรุปเลยว่าการใช้ AI มากเกินไป อาจมีผลทำให้การทำงานของสมองเราลดลงทำให้ความจำเราแย่ลง ผมเองก็ไม่ได้จะบอกนะครับว่า AI มันไม่ดี <laughs> พวกเราก็ทำช่องเกี่ยวกับ AI อยู่ใช่ไหมครับ แต่ผมแค่ชวนให้พวกเราคุยกันด้วยนะว่า ทุกอย่างมันก็มีคุณมีโทษของมัน เราควรระมัดระวังเรื่องการใช้ AI อย่างไรด้วย
ใช่ใช่ประเด็นนี้ผมไม่เถียงนะ และผมเห็นด้วยว่าถ้าใช้ผิดวิธีมันจะทำให้เราคิดเองน้อยลงจริง ๆ แต่ก็ไม่ต่างจาก technology ทั่วไป หรือไม่ต้องเทียบกับ technology ด้วยซ้ำอะไรที่เกินไปมันย่อมไม่ดี กินเยอะไปก็ไม่ดี ออกกำลังกายเกินขีดจำกัดก็อันตราย และแน่นอนพึ่งพา AI เกินไปก็ไม่ดี